สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปสอน Cinema 4D ของ Nexthome Studio นะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันต่อนะครับ หน้านี้นะครับ โอเค อันนี้คือโปรแกรม After Effects นะครับ <coughs> ก็อย่างที่คราวที่แล้วนะครับ ที่เรารู้สอน <coughs> การใช้งาน ลงปลั๊กอินนะครับของ After Effects นะครับ ก็โดยโปรแกรมนี้นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมAfter Effects นะครับ CC นะครับ โอเค ตัวนี้เราก็จะมาเริ่มต้นกันนะครับ ด้วย การใช้งาน ลิงก์เป็นเอฟเฟกต์ชนิดหนึ่งเป็นเอฟเฟกต์นะครับของ Cinema 4D นะครับ โอเค ก็เริ่มกันเลยนะ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ มันเอฟเฟกต์ตัวนี้จะมีเฉพาะในตัวAfter Effects ของ CC นะครับ After Effects CC นะครับ ขึ้นไปนะครับ โอเคตั้ง2014 2015 นะครับ โอเค ก็เริ่มไฟล์นะครับ แล้วก็คำสั่ง new นะครับ แล้วก็มาที่Cinema 4D นะครับ Maxon Cinema 4D ไฟล์นะครับ โอเค เราก็จะมา เริ่มกันนะครับ อาจจะเป็นใช้คำว่า ผม ก็ช่างชื่อไฟล์นะครับ test นะครับ โอเค ในนี้นะ test นะ โอเค พอผม ตั้งชื่อไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็มันก็จะเปิดตัวโปรแกรม ตัวCinema 4D ขึ้นมานะครับ โดยนี่นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ test นะครับ ชื่อไฟล์ test.c4d นะครับคือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ โอเค ผมก็จะเริ่ม สมมติผม อันนี้ดีกว่า ผมทำเป็น ตัวอักษรดีกว่านะครับ โอเค นี่คือกรอบจอนะ กรอบจอ แล้วผม ก็จะตั้งตัว ขอบขนาดไม่ใช่โทษที กรอบขนาดตัวนี้นะ output นะ ให้เป็น1080 1720 ก็ได้นะครับ โอเค นะครับก็คือกรอบจอตัวนี้ ผมก็ตั้ง ผมใช้คำว่าอันนี้ผมใช้ test นะ test 0 test เอา test ธรรมดาแล้วกันไม่มีนั่น แล้วก็เลือกฟอนต์ก็มันก็ทำตัวสอนทำแบบ โอเคผมเอา อันนี้แล้วกันนะ ประมาณนี้ นะครับเสร็จแล้วผมทำไงผมสั่ง ไฟล์ save กด save ไปนะครับ โอเคแล้วผมก็มากลับมาที่ After Effects นะครับ จะเห็นว่าตัวเนี้ยกลายเป็น ไฟล์ตัวเนี้ยนะครับ Cinema 4D เนี่ยเป็นตัว ที่เราอัปเดตมาแล้วก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ โอเคก็จะกลายเป็น แบบเรียลไทม์เลยเราสามารถตั้งค่า render ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลอง อัปเดตมันนะอีกทีหนึ่งโอเค ผมก็อาจจะ ให้ตัวนี้เป็น เรียกอะไรอ่ะเป็น polygon นะ โอเค แล้วก็มาทำนะครับ เดี๋ยวผมจะ โอเคผมก็จะ extrude inner มันนะครับโอเค ก็ extrude มันออกมานะครับ มันจะได้ดูมีมิตินิดนึงนะครับ โอเค นะครับประมาณนี้ จากนั้นนะ ผมจะทำอะไรกับมันดีก็ สั่งเซฟนะ แล้วกลับมาดู After Effects เห็นแล้วไหมครับมันก็จะอัปเดตตามนะ โดยเราสามารถใส่ Material ได้เลยในนี้นะครับ ใส่ Material ได้เลยเราใส่ Material เราสร้างมา Material โอเคเป็นสีแดงผมสมมติสร้างเป็นสีแดงแล้วกันง่ายๆนะ โอเคก็ใส่ Material ได้เลยทั้งหมดนะ ไม่เอาดีกว่าสีแดงมันเข้มไป เอาสีเอาจืดๆหน่อย ประมาณนี้ โอเค ผมใส่แสงไปนะครับ ใส่แสงไปโอเคประมาณนี้ นะ โอเค ใส่แสงไปประมาณนี้นะ โอเค แสงประมาณนี้นะผมใส่พื้นไป นะครับ อันนี้แล้วก็จะตัวนี้ยกขึ้นไปอีกหน่อยนึง โอเค ผมใส่ท้องฟ้านะครับ โอเคแล้วก็ ผมเอาตรงนี้เป็นสีขาวเนาะ ก็ ตัว นี่นะโอเค ก็ตั้งตัวนี้ ประมาณนี้นะ ลอง render preview ดูดิ เอาเงาด้วยมันจะได้ดูไม่ลอยนะครับใส่ shadow เข้าไป โอเคประมาณนี้ โอเคแล้วก็ไม่ให้มันเข้มมาก40โอเคประมาณนี้ โอเคพอผมก็สั่ง save เสร็จแล้วกลับมาที่ After Effects นะครับเห็นไหมครับ ทุกอย่างก็จะเหมือนกับที่เรา ทำไว้เมื่อกี้นี้เป็นไฟล์อัปเดตเลยทีเดียว นะครับ เราจะสามารถเนี่ย มาดูตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถตั้งค่านะครับ ให้มัน render แบบเป็นซอฟต์แวร์นะครับเป็น Final Final ก็จะเหมือนของที่เราตั้งค่าจริงๆเมื่อกี้นี้นะ เป็น draft คือแค่มอง ช่วงแบบให้มันเห็นนะครับง่ายๆนะครับแต่ว่าก็คือเพื่อ ไม่ได้มีความละเอียดมากนะเราซูมเข้าไปก็จะแตกนะครับแต่ถ้าเป็น Final มันก็จะเป็นละเอียดเท่ากับตัว footage ที่เราทำไว้ เสร็จแล้ว เราก็จะสามารถ ตั้งตัว กล้องนะครับกล้องสมมติเรามีกล้อง หนึ่งตัวนะตัวนี้นะแล้วเราก็ เราลองทำ 3D คร่าวๆกันดูนะ ให้มันเลื่อนมาทางนี้นะ ทำกล้องอีกตัวหนึ่งโอเค นี่มีกล้องเบอร์1นี่ผมให้เป็น A1 นะC1 ดีกว่า C1 นะ ให้เป็น C2 เสร็จแล้วนะดู อันนี้คือ1อันนี้คือ2นะเดี๋ยวผมจะทำ 3D ระหว่าง2กล้องนี้นะให้กล้องมันหมุนนะแล้วก็ collect นะ collect camera นะ camera morph เนี่ยนะครับโอเคแล้วก็คือระหว่าง C1 กับ C2 นะ พอเรามาดู ที่นี่ตัวนี้นะปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเรามาตั้งให้ตัวที่เลือกที่กล้องที่1โอเค เราก็สามารถ render animate ได้สมมติ scene แรกเนี่ย scene 0เนี่ยผมให้เป็น นี้นะ ผมไปที่นี้ ผมก็เลื่อนเป็น อันนี้โอเคพอเราลอง render ดู Preview ดูยังไม่ render ผู้ผิดเดี๋ยวไป preview ดูนะครับ ก็โอเค เราก็ได้ตัวนี้มาเป็นหมุนอย่างนี้ ลักษณะประมาณนี้ โอเค แล้วก็สั่ง save นะแล้วกลับมาที่ After Effects โอเค เราก็จะได้ตัวนี้มา เห็นไหมครับ มันก็จะหมุนตามที่เราทำเมื่อกี้นี้ ประมาณนี้ นะครับ เราพอเรา preview มันด้วย play มันนะครับ มันก็จะหมุน มันก็ได้เราก็จะได้ตัว 3D ที่เราทำนะครับ โอเค นี่คือหลักการเบื้องต้นนะครับ การใช้ตัวระหว่างทำงานระหว่าง After Effects กับตัว Cinema 4D นะครับซึ่งค่อนข้างง่ายเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ โอเค คราวหน้าเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้กันต่อนะ โอเค ความจริงตัวนี้นะ